สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูงาน Open House ของณดา ไปดูกันเลย
Fairy MomofTwo
ก่อนปิดภาคเรียนเทอมแรกก็จะมีงาน Open House ที่โรงเรียน รอบนี้เป็นของเด็กหญิงณดาค่ะ เดี๋ยวแม่จะพามาดูซิว่าเป็นยังไงมั่ง บรรยากาศหน้างาน ปีนี้จัดเป็นธีมเหมือนแบบ feel ฮาโลวีน พ่อมดแม่มด มาถึงงานผู้ปกครองต้อง add QR code ลงทะเบียนเข้างาน และนี่ก็เป็น schedule ของงาน มีเครื่องดื่ม แล้วก็มีเป็นแบบ snack เล็กๆ ให้ผู้ปกครอง แม่ลงทะเบียนมาจากบ้านเรียบร้อยก็เลยแค่เช็คอุณหภูมิ รับเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เข้าไปหาที่นั่งในห้องประชุมกันเลยจ้า
ห้องประชุมตรงนี้ก็ไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ แม่เลือกนั่งแถวหน้าสุดเลยจะได้เก็บภาพลูกได้ถนัดหน่อย
บริหารนะครับ โดยเฉพาะ คุณแม่ผอนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสารสาสน์เทพออนซีคณะผู้บริหารครูอาจารย์นะครับ
จัดทำขึ้นเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยแสดงความสามารถของตัวเอง
ผอ.พูดเปิดงานเสร็จแล้วก็จะมีการแสดงความสามารถของเด็กๆที่โรงเรียน ถือเป็นการโชว์ว่าเด็กๆมีความสามารถอย่างน้องคนนี้ตีกลองเก่งเลย อยู่น่าจะประมาณป.3 เอง แม่แอบเหลือบไปเห็นครูประจำชั้นของณดากำลัง entertain เด็กๆในห้องอยู่ แล้วก็ได้เวลาเปิดการแสดงของเด็กๆเนอร์เซอรี่กันแล้วแม่ก็ลุ้น
การแสดงฝนเทลงมา ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ Please enjoy the show.
มากจะลุ้นว่าลูกจะไม่ร้องไห้ใช่ไหม ไปดูกันเลย
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็นตัวน้อยเป็นตัวน้อยเป็นตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย นูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็น ตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อย มาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย
จบไปแล้วจ้าการแสดงฝนเทลงมาของณดา เรียกว่าเป็นการเต้นเบาๆจริงๆ เต้นพอสวย และแม่ก็นั่งชมการแสดงของพี่ๆชั้นอื่นต่อด้วย ปิดด้วยการแสดงรวมของเด็กๆทุกชั้นระดับเนอร์เซอรี่และอนุบาลเลย ถึงนาทีนี้เด็กเนอร์เซอรี่ไม่ไหวแล้วค่ะน้ำตาแตก จบการแสดงของเด็กๆไปแล้ว ผู้ปกครองก็จะแยกไปตามแต่ละชั้นค่ะ เราจะไปดูการเรียนการสอนในห้องกัน แม่ก็มาต่อแถวของห้องเนอร์เซอรี่เลย ที่นี่มีห้องเนอร์เซอรี่แค่ห้องเดียวค่ะ 1/1
ใส่หมวกให้คุณแม่เลย เป็นไงเหมือนกันปะ เหมือนไหม
ณดาพอได้ร้องไห้จิตใจก็จะกระสับกระส่ายแล้วจ้ะ
พอยิ่งแม่มาที่ห้องด้วยนี่ทีนี้ก็โอ้โหงอแงกันเลยจ้ะเกาะเป็นลูกลิงเลย
ธีมการเรียนการสอนวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของไข่ไก่ออกจากไก่ เด็กๆก็ช่วยกันทำ prop ไข่ไก่ให้คุณพ่อคุณแม่
คะตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นเมาส์ปะ ใช่เมาส์ปะ
และแม่กับณดาก็มาช่วยกันทำ สัตว์รูปไก่ค่ะ โดยที่เอาอวัยวะต่างๆมาประกอบติดเข้าไปด้วยกัน นาทีนี้ก็อารมณ์เริ่มจะดีขึ้นมาแล้วจ้ะ ก็ให้ความร่วมมือดีอยู่ไม่ร้องงอแงแล้ว ทำไก่เสร็จเด็กๆก็ไปถ่ายรูปกับ prop นี่เป็นลูกเจี๊ยบน่ารักมากเลย
ไก่ ไหนเด็กๆทำท่าไก่สิไก่บิน
แล้วคุณครูก็พาออกมาดูผลงานที่เด็กๆทำกันมาตลอด1เทอมค่ะ อันนี้จะเป็นซุ้มของน้องๆเนอร์เซอรี่ ถัดมาก็จะไล่ไปค่ะ อนุบาล1 อนุบาล2 อนุบาล3 แม่ว่าปีนี้ทำดีขึ้นมากเลยเมื่อเทียบกับตอนสมัยนั้นอันดาประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว รู้สึกรูปแบบของการจัดงานน่าสนใจรวบรัดแล้วก็ไม่เยินเยอะดีค่ะ
คุณแม่ขอดูเอ็กหน่อย โอ้โห มีเอ็กโชว์ด้วย ไหนดูโชว์เอ็กหน่อยสนุกไหมไม่ต้องปิดลงมาขนาดนี้เดี๋ยวมองไม่เห็น เดี๋ยวมองไม่เห็น โอ้โห วันนี้สนุกมากเลยค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงเด็กๆเริ่มหิวค่ะ คุณครูก็เลยไปเอากล้วยตามบูธของพี่อนุบาล1มาให้กิน จะบอกว่าณดาเนี่ยจิ๋วที่สุดในโรงเรียนค่ะ ทุกคนน่าจะรู้จักเลยก็จบงาน
แล้ว
Open House ค่ะ ณดาปิดเทอมแล้วทุกคน ไว้มาดูกันนะว่าปิดเทอมณดาไปทำอะไรกันบ้าง
You're a really great brother, Anda.